อัปเดตข่าวสาร 22 กุมภาพันธ์ 2566 3 กลุ่มนี้อย่าลืมไปกดเงิน รีบกดด่วนก่อนยกเลิกบัตร ผู้สูงอายุ ผู้พิการ บัตรคนจน ได้รับเงินคนละเท่าไหร่ ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆ กันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆ นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆ วันด้วยนะคะ วันนี้ 10 กุมภาพันธ์ 2566 เตรียมรับเงินช่วยเหลือ 3 กลุ่มเปราะบาง จะมีกลุ่มไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มที่ 1 กันค่ะ กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุตามเกณฑ์จะได้รับเงิน 60 ถึง 69 ปี ได้รับ 600 บาท อายุ 70 ถึง 79 ปี ได้รับ 700 บาท อายุ 80 ถึง 89 ปี ได้รับ 800 บาท อายุ 90 ปีขึ้นไป ได้รับ 1,000 บาท และสำหรับหลักเกณฑ์เบี้ยผู้สูงอายุ สัญชาติไทย มีอายุครบ 6 ปีบริบูรณ์ ขอรับเบี้ยตามที่อยู่ในทะเบียนบ้าน เทศบาล อบต. ไม่เป็นผู้ที่ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิอื่นใดจากทางภาครัฐ และกลุ่มที่ 2 นะคะ คือเบี้ยผู้พิการ อายุน้อยกว่า 18 ปี ได้รับ 1,000 บาท และอายุ 18 ปีขึ้นไป ท่านจะได้รับ 800 บาท และสำหรับคุณสมบัติผู้รับสิทธิ์เบี้ยความพิการ 1 มีสัญชาติไทย 2 มีบัตรประจำตัวผู้พิการ 3 ไม่เป็นบุคคลซึ่งอยู่ในความอุปการะของสถานสงเคราะห์ที่ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐ หรือถูกขังในเรือนจำ 4 เมื่อผ่านหลักเกณฑ์สามารถติดต่อยื่นขอรับเงินเบี้ยผู้พิการได้ที่สำนักงานเขต เทศบาล หรือ อบต. ที่เราสังกัดอยู่ และสำหรับกลุ่มที่ 3 เงินอุดหนุนบุตร เงินส่วนนี้นะคะ ท่านจะได้รับคนละ 600 บาท และสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับเงินส่วนนี้คือ 1 มีสัญชาติไทย พ่อหรือแม่มีสัญชาติไทย 2 เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 6 ปี 3 อาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่อยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อย 4. ไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐหรือเอกชน และสำหรับคุณสมบัติเงินอุดหนุนบุตรสำหรับผู้ปกครอง 1. มีสัญชาติไทย 2. เป็นบุคคลที่รับเด็กแรกเกิดไว้ในอุปการะ 3. เด็กแรกเกิดจะต้องอาศัยรวมอยู่ด้วย 4. อยู่ในครัวเรือนที่มีรายได้น้อย รายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ